วันนี้เรามากินชาบูนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อสัตว์นะคะนะ จากชาบูชินะคะ Delivery ค่ะ นี่เป็นผักค่ะ นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ นี่ก็เป็นกระเทียมกับพริกสดค่ะนะจากร้านชาบูชินี่นะคะนะมารับประทานที่บ้านนะคะนะนี่เรากำลังต้มน้ำซุปอยู่ค่ะนะได้แถมหม้อหนึ่งใบเนี่ยนะคะ น้ำซุปเริ่มเดือดแล้วนะคะนะ
ไม่แน่ว่า ในโบสถ์เก่า
เราก็ตักน้ำใส่ถ้วยนะคะนะน้ำซุปใส่ถ้วยค่ะนะเราก็จะคีบเนื้อสัตว์นะคะนะในถุงนี้ก็เป็นหมูสับค่ะ ที่เราต้องการจะรับประทานนะ จุ่มลงไปในน้ำซุปนี่ค่ะชาบูชิเดลิเวอรี่นะคะสั่งอาหารแล้วก็แถมหม้อสุกี้หนึ่งใบค่ะ เนื้อสัตว์ที่เราต้องการรับประทานนะคะลวกให้สุกกับน้ำซุปนะคะ ผักก็เช่นเดียวกันค่ะนะเราก็เลือกผักที่เราจะรับประทานนะคะ จุ่มลงไปน้ำซุปนี่ค่ะรอให้สุกนะคะเราก็แช่ผักไว้สักครู่นะคะนี่ก็เป็นเห็ดนะคะเห็ดนะต้มให้สุกสักพักหนึ่งแล้วค่อยนำมารับประทานค่ะ เราจะรับประทานก็ตอกลงไปในนั้น ถ้าเราไม่รับประทานก็วางไว้ก่อนนะคะนะสำหรับไข่นะคะนี่ก็จุ่มกุ้งนะคะกุ้งนะ นี้เรารับประทานนะคะ ชาบูนะคะนะ อันนี้น้ำซุปใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะใส่ พริกกับกระเทียมนะคะต้มให้สุกหน่อยค่ะผักนะ มารับประทานกันนะคะอร่อยมากค่ะนะ
ร้านชาบูชีนะคะอันนี้เป็นชุด 1,146 บาทชุดครอบครัวสุขสันต์ค่ะแถมหม้อฟรี1ใบนะคะ
มี ผักกล่องผักให้อย่างนี้นะคะ2ชุดค่ะนะ แล้วก็มีชุดนะ เป็นแบบอาหารทะเลนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ สัตว์อีกกล่องนะคะนะแบบนี้ได้2กล่องค่ะนะแล้วก็ยังมีเครื่องเคียงนะแล้วก็มีน้ำซุปนะ น้ำซุปเราจะแบบไหนนะคะ นะแล้วก็มีน้ำจิ้มนะ คิดแล้วคุ้มมากนะคะนะนี่นะคะซีแวนมาดูแล้วนะ ซีแวนสนใจชุด ของแถมชิ้นนี้มากนะคะนะ เป็นด้านหลังนะคะนะ ก็400 วัตต์นะคะ220 โวลต์นะคะ อย่านำตัวเครื่องนี้จุ่มในน้ำไม่ได้นะชั้นเดียวนะคะชั้นเดียว เป็นชั้นเดียวนะคะ อุ่นอาหารนะคะหรือทำสุกี้ได้ค่ะ แล้วก็มีชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เวลาล้างก็ต้องระวังนะคะนะอย่าให้น้ำเปียกบริเวณปลั๊กนะ หรือตัวด้านหลังนะคะที่มีสายสำหรับเสียบนะคะ นะต้องอย่าให้ถูกน้ำค่ะ น้ำหนักก็เบานะ ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ ปุ่มเปิดปิดนะคะนะ มีโลแล้วก็มีไฮนะคะนะ เราจะเอาโลเราก็กดทางด้านโลซะนะ สวิตช์ก็จะไปทางโลนะทางไฮก็กดทางด้านไฮนะคะ ก็จะมีไฟติดนะไฟสีแดงติดนะคะ หม้อก็น้ำหนักเบานะคะมีหูจับนะ เหมาะสำหรับอุ่นอาหารดีนะคะหม้อต้มอเนกประสงค์นะนี่ก็มีใบโบชัวนะคะให้ดูวิธีใช้นะคะนะ ปลั๊กให้1ตัวนะคะนะ เสียบด้านหลังหม้อนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันนะ